อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะ วันนี้กลับมาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะเพื่อนๆเป็นกันบ้างหวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะคะ วันนี้นะคะมี่จะบอกว่ามี่เพิ่งเลิกงานมาเนาะวันนี้เลิกงานเร็วเลิกงานบ่ายโมงก็เลยตั้งใจว่าจะมาอัปเดตนะคะ แปลงผักของมี่ให้เพื่อนๆดูเนาะซึ่งก่อนหน้านี้มี่มีความรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่มี่อัปเดตแปลงผักของมี่ลงทางช่องทาง YouTube น้อยมากเพราะมันไม่มีเวลาจริงๆซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่สิบนะคะเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มี่บอกแบบนี้เพราะอะไรเพื่อนๆรู้ไหมว่าอีกไม่กี่สัปดาห์คืออีกสองสัปดาห์เนี่ยก็จะเข้าสู่ autumn แล้วดังนั้นผักที่มี่นะคะได้เพาะพันธุ์ไปปลูกไว้เนี่ยที่ลงแปลงไว้เนี่ยตอนนี้อากาศมันเริ่มเย็นคือตกกลางคืนอยู่ที่เจ็ดดีกรีอะดังนั้นผักของมี่เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าบางอันยังไม่ทันจะออกออกลูกออกผลเลยจะตายสักซะก่อนอะไรแบบนี้ดังนั้นวันนี้คือถ้าไม่ถ่ายทำวันนี้ก็จะเพื่อนๆก็จะไม่ได้เห็นแล้วนะว่าเฮ้ยปีนี้มี่ปลูกอะไรขึ้นบ้างผักตัวไหนที่มันไม่ขึ้นบ้างเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเนาะแต่ก่อนที่จะพาเพื่อนๆมาดูมี่ขอเล่านิดนึงเนาะ คลิปก่อนหน้านี้มี่ได้เล่าเพื่อนๆฟังเนาะว่าผักบางตัวที่มี่ปลูกไว้ในบ้านแล้วเอาออกมาลงนอกบ้านเนี่ยแล้วมันตายไปมี่จะบอกมาอัปเดตวันนี้ให้ฟังนะว่า คือมี่เนี่ยตอนนี้เรารู้แล้วล่ะว่าเฮ้ยเราผิดพลาดในการปลูกผักเยอะมากๆเลยก็ได้เรียนรู้มากๆเลยแล้วจะบอกว่าอันไหนอะที่คิดว่ามันไม่รอดเนี่ยเชื่อไหมเพื่อนๆมี่รื้อทิ้งเลยเออรื้อทิ้งแล้วลงอย่างอื่นที่คิดว่าเราได้กินจริงๆยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆรู้ไหมว่ากะเพรากะเพราที่มี่เนี่ยปลูกไว้ในบ้านที่มันโตมากๆเลยแต่พอเอาออกมานอกบ้านมันช็อกมันโดนอากาศที่มันร้อนมากๆแล้วมันตายเรียบเลยดังนั้นอย่างที่มี่บอกคลิปที่แล้วเนี่ยที่ว่ามันตายเรียบเนี่ยมี่ก็ตามปลูกคือปลูกตามหลังมาแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่ากะเพรากับโหระพาเนี่ยเป็นอะไรที่พี่มี่มีความรู้สึกว่า มี่เสียใจกับการปลูกสองอย่างนี้มากมันไม่ขึ้นเพื่อนๆรู้ไหมมันไม่โตสองอย่างซึ่งปีที่แล้วมันโตมากแต่ปีนี้กลับกลายเป็นเหมือนมันแคระมันไม่โตเลยนะอันนี้สองอย่างที่พี่มีความรู้สึกว่าเสียใจในการปลูกปีนี้มากๆเลยว่าสองอย่างเนี้ยมี่ไม่ทำไม่สำเร็จปีนี้นะดังนั้นอันไหนที่ไม่สำเร็จมี่รื้อทิ้งเลยยกตัวอย่างเช่นอย่างที่มี่บอกว่ากะเพราเนี่ยในเมื่อมันไม่โตมี่รื้อทิ้งเลยแล้วมี่หว่านอย่างอื่นเลยในช่วงที่เรายังมีเวลาเพราะอย่างที่บอกว่า ที่แคนาดาฝั่งคิวเบกนะมี่จะบอกว่าอากาศอ่ะมันค่อนข้างจะหนาวเร็ว อากาศเย็นเร็วมากแล้วก็คือกว่าจะร้อนอ่ะก็คือมันต้องกว่าจะร้อนเพื่อนๆก็รู้ว่ากว่ามี่จะเอาผักลงได้เนี่ยมันก็คือใช้เวลาอยู่แล้วแต่มันหนาวเร็วด้วยคือกลายเป็นว่าสี่เดือนที่เราจะได้ในหน้าร้อนเนี่ยมันก็ไม่ได้เต็มที่ดังนั้นผักบางอันที่เราออกมาช้าแล้วก็อากาศเร็วอ่าหนาวเร็วขึ้นมันก็ทำให้ผักของเรายังไม่โตยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆรู้ไหมว่าแตงกวาของมี่อะยังลูกขนาดนี้อยู่เลยอ่ะยังไม่โตเลยวันนี้วันที่สิบนะแต่มี่ยังมีเวลาอีกสองสัปดาห์แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่ามี่บอกกับสามีว่าเธออย่ามาแตะต้องอย่ากินอย่าอะไรของฉันนะเพราะว่าฉันอ่ะจะเอามาอ่ะคือจริงๆมี่ก็มีความรู้สึกว่าที่ปลูกทุกวันนี้นะอย่างที่บอกมันมีขายแต่เราอ่ะมีความเราภูมิใจในการที่เราจะปลูกผักเองแล้วก็จะบอกว่าอย่างที่บอกว่ารื้อกะเพราทิ้งใช่ไหมพอรื้อกะเพราทิ้งเสร็จเนี่ย มี่เอาผักที่มี่คิดว่ามี่กินตลอดทั้งทั้งสัปอ่าทั้งเขาเรียกอะไรทั้งอ่าซัมเมอร์อันไหนที่มี่ชอบกินยกตัวอย่างเช่นอ่าผักบุ้งเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าผักบุ้งเนี่ยทั้งแถบมี่ให้เพื่อนๆดูไปแล้วเนาะคราวที่แล้วแต่วันนี้นะคะมี่ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆว่าผักบุ้งเนี่ยเป็นผักอย่างหนึ่งที่มี่กินตลอดอ่าซัมเมอร์จริงๆแล้วมันขึ้นเยอะมากๆแล้วมี่จะบอกเพื่อนๆนะว่าผักบุ้งเนี่ยเป็นอะไรที่มี่ตัดสินใจถูกมากที่มี่อ่าอ่าหว่านลงไปเพราะว่าอย่างที่บอกมันขึ้นง่ายแล้วก็ขึ้นเร็วแล้วที่สำคัญเป็นผักที่เรากินเป็นที่สุดเหมือนปีนี้มี่ไม่ค่อยได้ไปตลาดเอเชียสักเท่าไหร่เลยนะมี่มีความรู้สึกว่าเหมือนผักที่เราปลูกเนี่ยเราได้กินกินทั้งซัมเมอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วคะน้าเนี่ยมี่ก็ได้กินน่ะนะคะแล้วก็จะมีผักอีกหลายๆอย่างที่มันขึ้นยังไงเดี๋ยวมี่จะพาเพื่อนๆไปดูเนาะว่าแล้วก็จะได้มาอัปเดตในวันนี้นะคะหลังจากวันนี้มี่ก็ไม่รู้แล้วนะว่าเอออากาศเย็นขนาดนี้อีกสองสัปดาห์เนี่ยมันจะตายไปก่อนหรือเปล่าเนาะก็ที่สำคัญจะบอกเพื่อนๆนะว่าวันนี้ตั้งใจด้วยนะว่าผักบางอันยกตัวอย่างเช่นโหระพา ใบแมงลักแล้วก็กะเพราอะไรแบบนี้มี่ตั้งใจแล้วนะว่าจะตัดแล้วก็แช่แข็งเพราะผักบางอันเนี่ยมี่ตัดแช่แข็งไปเกือบเกือบอันไหนที่มันโตมากๆกันนะคะแล้วก็คิดว่ามันมันสามารถที่จะต่อพอตัดแล้วมันขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นผักชีฝรั่งเนี่ยมันออกเยอะมากดังนั้นมี่ตัดแช่แข็งไปแล้วรอบนึงอะนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาตัดอีกนะคะก็จะเก็บทยอยแช่แข็งแล้วนะยังไงเดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะว่าผักอะปีนี้มีปลูกอะไรขึ้นบ้างแล้วก็อันไหนที่ไม่รอดเนาะยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
ทีเนี้ยนะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูแปลงผักเล็กๆของเมี่ยนะคะ มาดูตัวเป็นๆว่าปลูกอะไรขึ้นบ้างค่ะแปลงผักตรงเนี้ยนะคะ
แปลง
มันก็จะอยู่บริเวณด้านข้างของบ้านของมี่ ซึ่งแดดจะดีมากๆเลย
ผักนี่จะ
เขียวนะคะ ทากแล้วก็แมลงไม่ค่อยมีนะคะ
ดูแปลงนี้กันก่อนเลยอะนะคะ แปลงนี้จะเป็นต้นผักบุ้งทั้งหมดเลย
สองแปลงข้างๆอะนะคะ มี่ก็ตัดกินไปบ้างแล้ว มีแปลงเนี้ยนะคะ ที่มี่เก็บเอาไว้ถ่ายทำคลิปค่ะ
ซึ่งมี่อยากจะบอกนะว่าภูมิใจเสนอมากเลยที่มี่เอาเมล็ดพันธุ์ผักอะนะคะ ของผักบุ้งของมี่ที่เอาเข้ามาขายอะนะคะ
มี่ก็โรยเต็มที่เลย ปีหน้าเดี๋ยวมี่จะใครอะนะคะกำลังมองหาเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งหรือเมล็ดพันธุ์ผักอย่างอื่น
โรยใหม่
ยังไงมาติดตามมาติดต่อมี่ได้นะบุ้งเนี่ยเป็นเมนูนะคะที่มี่ทำกินแทบจะทุกวันเลยนะคะ
ซึ่งผัก อันนี้
ก็จะเป็นถั่วฝักยาว ซึ่งมันก็เป็นถั่วฝักสั้นน่ะนะจริงๆอะนะคะ
คะ
มี่ปลูกหลายที่มากๆ ด้านหลังก็ปลูกนะ ด้านข้างก็ปลูกถั่วฝักยาวเนี่ยก็เป็นผักชนิดหนึ่งอะนะคะ
ค่ะ
ที่ปลูกขึ้นแล้วก็ปลูกง่าย แล้วก็มี่ก็จะได้กินผลผลิตทั้งซัมเมอร์จริงๆแล้วนะคะ
เลยค่ะ
มี่ปลูกอะนะคะ ด้านหลังก็จะปลูกคู่กับถั่วลันเตาตัวเองอะนะคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ชอบกินถั่วลันเตาหรอก แต่สามีกินเป็นก็เลยปลูกนิดหน่อยค่ะ นอกนั้นก็จะโรยอะนะคะ เป็นถั่วฝักยาวแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ
เลย
ก็จะเป็นด้านหน้านะ ก็จะมีด้านหลังด้วยค่ะที่ปลูกไว้กินทีเนี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะข้ามมานะคะ มาแปลงที่สองกันบ้าง แปลงเนี้ยนะคะ มี่อยากจะบอกว่าอันเนี้ยมี่ลองปลูกดูนะคะ ก็คือยอดฟักทอง
ส่วน
อันเนี้ยนะคะก็จะเป็นแตงกวานะคะ มี่เองเนี่ยไม่ได้เพาะไว้ในบ้านนะ เอามาลงด้านนอก ดังนั้นน่ะนะคะ กว่าจะโตยังไม่ทันจะโตเลย ตายซะก่อนแล้วล่ะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นเพื่อนๆเห็นไหม อย่างต้นแค่นี้อยู่เลยว่าภูมิใจมาก
อยากจะบอกนะ
ภูมิใจแค่ขึ้นแค่นี้ก็ดีใจมากแล้วค่ะมีนะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเนี่ยแล้วเอาไปให้เพื่อนๆน่ะนะคะ
ทุกคน
ที่ทำงานดูก็หัวเราะกันใหญ่เลย เพราะว่าของเขานี่คือกินกันไปถึงไหนแล้ว ลูกโตลูกใหญ่มากเพื่อนๆยังดูดูยังมีแต่ดอกอยู่ส่วนอันเนี้ยนะคะก็จะเป็นผักบุ้งใบไผ่จริงนะมันขึ้นมานะ
มากเลยจ้ะ เลย ค่ะ
แต่ก็คือขึ้นไม่เยอะแล้วมี่ก็ไม่ยอมกิน เพราะว่าคิดว่าจะเอาไว้ทำคอนเทนต์มัวแต่หันไปกินผักบุ้งจีนค่ะ
เห็น
อันนี้ก็คือทิ้งเอาไว้ คือสุดท้ายมันก็เหี่ยวอันนี้เพื่อนๆรู้ไหมว่าตำลึงมันขึ้นมาต้นเดียวอะ
เฉาไปเนาะ
เออขึ้นมาให้มี่ดีใจเล่นๆซะอย่างนี้ก็เกิดมาชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยก็เพิ่งเคยปลูกต้นตำลึงขึ้นเพื่อนๆเห็นไม่ยอมตัดไม่ยอมแตะเลย
อย่างงั้น ม้า
เพราะว่ากลัวว่ามันจะตายซะก่อนทีนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูอันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอมากเป็นครั้งแรกเลย
ที
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ปลูกอะนะคะ ผักชีฝรั่งขึ้น ซึ่งผักชีฝรั่งเนี่ยมีเพาะพันธุ์ไว้ในบ้าน ก็คือลองทำดูแหละ เพราะว่ารู้ว่าคิดว่าตัวเองไม่น่าจะปลูกขึ้น เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมี่ก็ลองดูแล้วก็ไม่รอดเหมือนกันด้วยอากาศที่มันหนาวอะนะคะ
แต่
มี่ก็ทิ้งไว้ในบ้านก็ฉีดน้ำไปเรื่อยอะไรแบบนี้ ท้ายอะนะคะ มี่ลองเอามาลงดินหลังจากที่อากาศเริ่มดี วันแรกๆอะนะคะ เป็นอาทิตย์เลย คือมันจะเหลืองเหมือนจะตาย สุดท้ายอะนะคะ ก็คือขึ้นดกมาก แล้วมี่ก็จะบอกนะว่าแปลงที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะคะ คือมี่เนี่ยตัดสินใจตัดแล้วก็เก็บแช่แข็งไปแล้วนะ
คือ
ก่อนตัดเนี่ยก็คือศึกษาเป็นอย่างดีเลย เขาบอกให้เอาตัดดอกทิ้งไป แล้วก็เก็บใบแช่แข็งค่ะ แล้วมันจะขึ้นอีก ส่วนในกระถางเนี่ยอย่างที่มี่บอกไปอะนะคะ ว่าปีนี้มี่ปลูกกะเพราแล้วก็โหระพาเนี่ยได้น้อยมาก คือเพื่อนๆเห็นไหมมีแค่นี้จริงๆนั้นน่ะนะคะ
จริง
แคระแล้วก็ไม่โตเลยส่วนอันเนี้ยนะคะก็คือต้นใบแมงลัก ซึ่งกว่าจะได้เก็บก็คือโต โตกว่านี้เยอะมากๆแล้วนะคะ แต่ก็คือโตแค่กระถางนี้กระถางเดียวจริงๆทีเนี้ยนะคะมีจะพาเพื่อนๆมาดูต้นถั่วพูกัน
แล้ว
ทุกคนรู้ไหมเมียตื่นเต้นมาก อยากบอกว่าคือปลูกต้นถั่วพูเนี่ยคือหยอดไว้หลายที่มากๆเลยนะ สุดท้ายมันก็ไม่โตนะ มี่ก็เลยตัดสินใจแยกออกมา มาใส่กระถางไว้ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมตอนหยอดเนี่ยในกระถางเนี่ยหยอดไว้สามเม็ด สุดท้ายมันขึ้นแค่เม็ดเดียว แล้วตอนเนี้ยเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันขึ้นแล้วก็วนไปวนมาวนไปวนมา ไม่รู้นะคะว่าจะวนไปถึงไหนดอกก็ออกแล้วนะคะ สุดท้ายอากาศหนาวมาไม่ทันนะนะคะที่จะได้เห็นนะนะคะว่าลูกถั่วพูเนี่ยจริงๆมันเป็นยังไงท้ายแล้วนะคะก็ตายจากกันไปจ้ะทีเนี้ยนะคะก็จะพาเพื่อนๆมาดูกระถางหลังบ้านกันมี่อยากจะบอกเพื่อนๆนะมี่ไม่ประทับใจเลยกระถางหลังบ้านที่สามีทำไว้ให้เพราะว่าเขาทำไม่ดีนะ
ไม่ ท้าย ที่ บ้าง ใช่
แต่มี่อยากจะบอกว่าบริเวณตรงนั้นน่ะแมลงเยอะมากแดดอะนะคะส่องไม่ถึงที่ลงไปนะไม่ว่าจะเป็นทากมดแมงคือกัดกินจนเละไม่เป็นท่าเลยตุ้งอะนะคะที่ปลูกเอาไว้เนี่ยก็คือโดนแมลงกัดจนเป็นรูไปหมดทากอะนะคะขึ้นบนดินเนี่ยเต็มไปหมดเลยหานะคะสารพัดวิธีเลยมากำจัดทากแล้วก็แมลงทั้งหลายมี่ก็ไม่ได้ใช้สารเคมีอะนะคะก็กินไปเป็นรูๆแบบนั้นแหละค่ะอันเนี้ยนะคะที่มี่บอกเพื่อนๆไปอะนะคะว่ามี่ได้จัดการอะนะคะตัดผักชีฝรั่งไปแช่แข็งแล้ว
ก็ ผัก เลย ผัก หา ซึ่ง ตัว
อันนี้ก็คือมันขึ้นเตรียมขึ้นรอบที่สองแล้วนะไปเนี่ยมีตัดดอกทิ้งไปนะ
ที่เก็บ
ทีเนี้ยก็จะมีใบที่มันขึ้นงอกตามหลังมาอีก เต็มตู้เย็นไปหมดแล้วจ้า อันเนี้ยนะคะก็จะเป็นผักชีลาว
ค่ะ
ซึ่งเป็นผักชีที่มี่ชอบกินมากๆเลยจริงตามร้านฝรั่งอะนะคะ
จริง
มีขายนะ แต่มี่อยากลองปลูกดู แล้วปลูกปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือดกปีนี้ก็ดกเช่นเคยคลิปอะนะคะ
ใน
มี่คิดว่ามี่กำลังจะตัดไปทำอาหารพอดีก็เลยรวบรวมอะนะคะ คลิปมาลงในช่องนี้ค่ะ ก็มาดกอะนะคะ ในช่วงท้ายๆของช่วงซัมเมอร์ด้วยนะ วันหน้านะคะ
นะ
มี่ก็จะนำเมนูนี้เดี๋ยววันหน้านะคะ มี่จะรวบรวมเมนูอะนะคะ ที่ทำจากผักที่มี่ปลูกเองอะนะคะเดี๋ยวจะนำมาฝากให้กับทุกคนนะ ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาติดตาม